สวัสดีครับผมนาย Suwit srikodon นะครับผมวันนี้จะมานำเสนอ สไลด์หัวข้อ ของวีค3นะครับผม บทที่2นะครับผมระบบรวบรวมน้ำเสียและระบบระบายน้ำฝนของชุมชนนะครับผม ท่อและการเชื่อมต่อของท่อแต่ละชนิดนะครับผมท่อที่นิยมใช้รวบรวมน้ำเสียคือท่อกลมนะครับผม ข้อควรพิจารณาในการเลือกชนิดของท่อนะครับผมก็จะมีตามนี้เลยครับผมปัจจัยทางลักษณะทางชลศาสตร์นะครับผมลักษณะทางเคมีและกายภาพของน้ำนะครับ แล้วก็การป้องกันการกัดกร่อนนะครับผมความสะดวกในการติดตั้งและการเชื่อมต่อท่อนะครับผมชนิดและขนาดของท่อที่มีจำหน่ายภายในประเทศนะครับผม ราคาท่อและงบประมาณนะครับผมและความสามารถในการรับแรงกดและน้ำหนักนะครับผม ท่อและการต่อเชื่อมของท่อแต่ละชนิดนะครับผมก็จะเป็นไปตามตารางนี้นะครับผมชนิดของท่อแล้วก็การใช้งานนะครับผมอย่างเช่นท่อซีเมนต์ในใยหินนะครับผมแล้วก็ท่อเสริมใยแก้วท่อเหล็กแล้วก็ท่อคอนกรีตนี้นะครับผม ก็หลักๆก็จะมีการใช้งานตามนี้เลยนะครับผมตามตาราง ช่องที่2นี้นะครับผม ท่อและการต่อเชื่อมของท่อแต่ละชนิดนะครับผมการต่อเชื่อมต่อแต่ละประเภทนะครับผมควรนำให้ท่อรั่วซึมออกหรือเข้าท่อน้อยที่สุดนะครับผม รูปแบบการต่อท่อขึ้นชนิดกับของท่อนะครับผมท่อซีเมนต์ใยหินนะครับผมใช้ข้อต่อเป็นท่อสั้นๆนะครับผมเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ ด้านในของข้อต่อมีช่องสำหรับใส่แหวนยางทั้งหมด3อันนะครับผมโดยที่ตรงกลาง1อันนะครับผมและอยู่ที่ข้อต่อด้านละ1ตัวนะครับผม การต่อเชื่อมต่อและ ขอไปครับการต่อเชื่อมต่อแต่ละประเภทนะครับผมควรให้น้ำในท่อรั่วซึมออกหรือเข้าท่อน้อยที่สุดนะครับผมรูปแบบการต่อท่อขึ้นกับชนิดของท่อนะครับผมท่อเสริมใยแก้วนะครับผม ใช้ข้อต่อและแหวนยางคล้ายกับที่ สีซีเมนต์ใยหินต่างกันเพียงวัสดุต่างกันนะครับผมสามารถ ต่อด้วยหน้าจานนะครับผม ก็จะเป็นไปตามรูปนี้เลยนะครับผมแล้วก็การต่อเชื่อมต่อแต่ละประเภทนะครับผมควรให้น้ำใน ท่อรั่วซึมก็เหมือนด้านบนนะครับผมก็คือท่อคอนกรีตนะครับผมแบบปากลิ้นรางนะครับผมใช้ปูนซีขอไปครับใช้ปูนทรายนะครับผมหยอดและอัดตรงบริเวณรอยต่อระหว่างรอยต่อของท่อนะครับผมใช้เหล็ก และใช้เส้นเหล็กนะครับผมรัดรอบ รอยต่อและพอกปูนทรายเพิ่มความแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ท่อคอนกรีตแบบ ปลาขอไปนะครับท่อคอนกรีตแบบปากระฆังนะครับผมใช้แหวนยางรองระหว่างรอยเชื่อมต่อนะครับผมโดยปกติปลายท่อด้านหนึ่งจะถูกทำให้ขยายและบานออกนะครับผมจึงทำให้แหวนยางถูกบีบอัดให้อยู่ระหว่างรอยเชื่อมต่อนะครับผมและยึดกันด้วยแรงเสียดทานระหว่างแหวนยางกับท่อนะครับผมรั่วซึมน้อยกว่าท่อคอนกรีตเสริมเหล็กแบบลิ้นรางนะครับผม การต่อเชื่อมต่อแต่ละประเภทท่อของ PVC นะครับผมเชื่อมต่อด้วยแหวนยางนะครับผม ต่อท่อคล้ายวิธีกับท่อคอนกรีตเสริมเหล็กแบบปากระฆังนะครับผมถ้าเป็นท่อแรงดันสามารถต่อด้วยหน้าจานเพื่อต่อกับ อุปกรณ์ประกอบท่อและประตูน้ำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นท่อของท่อ HDPE นะครับผมเชื่อมต่อด้วยความร้อนนะครับผมสามารถต่อด้านหน้าจานได้เช่นเดียวกับท่อเสริมใยแก้วและท่อ PVC นะครับผม แล้วก็แรงกดท่อนะครับผมมีความสำคัญต่อการเลือกประเภทของท่อนะครับผมและแรงกด เกิดจากน้ำหนักของ ดินคลุมท่อและน้ำหนักเช่นรถยนต์นะครับผมการหาแรงกดขึ้นอยู่กับวิธีการติดตั้งท่อด้วยนะครับ หน้าที่ของจุดประสงค์คืออะไรนะครับผมของบ่อตรวจนะครับผม ก็ระยะห่างระหว่างบ่อตรวจนะครับผมก็จะมีตามนี้นะครับผม ก็ <coughs> ถ้าเป็น diameter ของท่อนะผมก็จะมากกว่า ก็จะน้อยกว่า600เข้าไปนะครับผม600มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็อันที่2ไม่เกิน120มิลนะครับผมแล้วก็600ถึง1,220มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็ช่องที่3ก็จะเป็น มากกว่า 1,200 มิลลิเมตรนะผมมากกว่า120ถึง 1,000 มิลลิเมตรนะครับผมคนสามารถเข้าไปได้นะผมมากกว่า150มิลนะครับผม บ่อตรวจรูปร่างของบ่อตรวจนะผมบ่อกลมสามารถรับแรงดันข้าง ด้านข้างของดินได้ดีกว่านะผมผนังบ่อตรวจมีความหนาแน่นน้อยแบบสี่เหลี่ยมเชื่อมต่อท่อได้ทุกทิศทางนะครับผม ขนาดของบ่อตรวจนะผมก็จะมีขนาดตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็บันไดในบ่อตรวจนะผมคนสามารถลงได้สะดวกควรอยู่ติดกับผนังด้านในหนึ่ง ด้านในละหนึ่งกับฝาปิดของบ่อตรวจนะครับผม ฝาปิดของบ่อตรวจนะผมคนสามารถสะดวก diameter ไม่น้อยกว่า600มิลลิเมตรนะครับผมแข็งแรงรับแรงกดดันและแรงกระแทกได้นะครับผมต้องพอดีระหว่างฝาและกรอบของบ่อตรวจนะครับผมเพื่อป้องกันเสียงรบกวนเวลารถวิ่งผ่านนะครับผม ก็คร่าวๆก็ตามนี้นะผมแล้วก็บ่อตรวจแบบลดระดับนะครับผมกรณีที่ท่อเข้าและท่อออกของบ่อตรวจมีความแตกต่างของระดับความสูงเกิน 0.5 มิลนะครับผม สามารถทำได้ทั้งภายในและภายนอกนะครับผมลดระดับเพื่อสะดวกในการปฏิบัติงานในบ่อรวมทั้งป้องกันกลิ่นหรือก๊าซนะครับผม หลุมรับน้ำนะครับผมคล้ายกับบ่อตรวจนะครับผมแต่ท่อออกของหลุมรับน้ำสูงกว่าก้นบ่อนะครับผมทำให้น้ำขังอยู่ในบ่อตลอดเวลานะครับผมทำหน้าที่ดักกวาดทรายที่ปนเปื้อนมากับน้ำฝนนะครับผม ต้องมีการขุดลอกความถี่ขึ้นกับสภาพท้องถิ่นแต่ละแห่งนะครับ แล้วก็ทางน้ำเข้าข้างถนนนะครับผมก็1นะครับผมเข้าที่ขอบทาง ก็รบกวนการจราจรเล็กน้อยนะครับผมเข้าในแนวนอนก็ควรให้ซี่ตะแกรงขนานกับท้องเท้านะครับผมไม่เหมาะกับน้ำฝนที่มีเศษกระดาษใบไม้ขยะนะครับผมแบบผสมนะครับผม คล้ายกับบ่อตรวจ ภายในบ่อจะประกอบด้วยฝายน้ำล้นหรืออุปกรณ์ที่สามารถผันน้ำเสียปนน้ำฝนส่วนเกินท่อระบายน้ำทิ้งได้นะครับผม ข้อพิจารณาออกแบบบ่อผันน้ำเสียนะครับผมกรณีฝนตกแล้วก็ฝายน้ำล้นหรืออุปกรณ์แบ่งน้ำผมตำแหน่งของบ่อน้ำผันเสียควรอยู่ ใกล้กับจุดระบายน้ำทิ้งนะครับผม ภายในบ่ออาจติดตั้งตะแกรงดักขยะนะครับข้อควรพิจารณาออกแบบบ่อน้ำผันเสียนะครับผมตัวอย่างการติดตั้งตะแกรงดักขยะก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมข้อควรพิจารณาก็ อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับผม แล้วก็ท่อหลอดนะครับผม กรณีที่ท่อรวบรวมเสียผ่านกีดขวางต่างๆ เช่นแม่น้ำคลองถนน ต้องใช้ท่อหลอดนะครับผมข้อพิจารณาในการออกแบบดังนี้นะครับผมทำงานภายใต้ความดันท่อหลอดควรมีน้ำหนักมากพอนะครับผมการล้างท่อกระทำได้ยากนะครับผมควรออกแบบท่อให้มีมากกว่า1ท่อนะครับผม ท่อหลอดควรมีขนาดไม่ต่ำกว่า 150-200 มิลลิเมตรนะครับผมท่อหลอดก็จะมีรูปร่างตามนี้แล้วผมรูปแปลนรูปตัดแล้วก็รูปตัด BB นะตามนี้ครับ 2.24 นี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบแผนของ การติดตั้งท่อหรือว่าระบบการติดตั้งท่อของผมก็จะมีตามนี้แล้วผม Sloppy Rate แล้วก็ Section on AB นะครับผมแล้วก็ Pipette ก็ตามนี้เลยผมแล้วก็ cover นะครับผมแล้วก็ step ก็จะเหมือนดังรูปนี้เลยนะครับ